หนูจะไปทันไหมเนี่ย
หนูอะทันอยู่แล้วลูกแต่แม่เนี่ยสิมีสอนคาบแรกอะไม่รู้ว่าแม่จะไปทันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหหนูก็มีรอบกันมัน
เฮ้ย โอ้โห คือสายแล้วครับคือผมมีสอบเก็บคะแนนด้วยครับเช้านี้
สายพ่อสายเลยเนี่ยสายแล้ววันเนี้ย
ครับ
บอกมาเลยว่าใครตื่นสายที่สุดวันนี้ ไม่ได้ว่าอะไรก็แค่อยากรู้เท่านั้นเองว่าใครสายโถ่เอ้ย
นี่แม่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้านะมาเตรียมทำกับข้าวทำความสะอาดบ้านยังไม่มีใครตื่นเลยอ่ะฮะแม่บอกแล้วไงว่าอย่านอนดึก สายแล้วไปรีบเถอะ
ไป โถ่เอ้ยคุณใจเย็นก็ได้ไม่เห็นต้องกระแทกกระทันขนาดนั้นเลย
โอ๊ย จ้องหน้าอยู่นั่นแหละมาช่วยกันหน่อย
เอาไป เร็ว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 
โอ๊ย
แตกต่างหลากหลายดังลูกไม้ที่มาต่างกันก็ดอกผลนานาเผ่าพันธุ์ถึงแม้ต่างทุกๆดอกก็สวยดีต่างจิตต่างคนต่างเหตุผลทุกคนก็มีต่างเส้นทางใครก็อยากไปดีถึงแม้แปลกก็แค่ต่างแต่ทุกทางก็งดงาม
เฮ้ยนนท์เมื่อคืนฉันทำน้ำหกตรงบันไดว่ะ ตื่นเช้ามามีคนเช็ดให้ด้วยเว้ย เออ อยู่บ้านนี้นี่จริงๆว่ะ เออ มีคนเช็ดให้ด้วย เออ
ไปใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวไปเจอกัน
ใจเย็นใจเย็นคุณ
เฮ้ยเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเว้ยนนท์
หนึ่งสองฮึบ
เออ
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก อ่ะมา
ป้าไปเตะกับใครมาล่ะครับ
คือป้าเนี่ยเขาไม่ได้ไปเตะกับใครแต่ฉันจะเตะป้าแกเนี่ยเอาใจเย็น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  โทษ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 
ปล่อยทำไมไม่บอกเล่า โอ๊ย
เอานะหนึ่งสองสามอึ๊บ
แล้วตกลงป้าเป็นไรอ่ะ
กระดูกร้าว
แก่แล้วนี่เอง เพราะได้ข่าวว่าคนแก่เนี่ยกระดูกเปราะ
เอก วันนี้ไม่ได้ไปไหนทำอะไรใช่ไหม
ไปครับ
เพราะฉะนั้นอยู่ดูแลป้าเขาเพราะแกเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ทำอะไรในบ้านนี้
พ่อเดี๋ยวดิ พ่อได้ฟังที่ผมพูดไหมเนี่ย ผมบอกว่าผมไป
คุณจะให้ฉันอยู่บ้านกับเอกเหรอ
ใช่
ฉันไปทำงานกับคุณได้ไหมอะ
แล้วทำไมผมต้องมาลำบากในความซุ่มซ่ามของป้าเขาด้วย
น้าไม่ได้ซุ่มซ่ามนะแต่ว่าบันไดมันเปียกน้าก็เลยลื่น
แกต้องอยู่ดูแลน้าเขาจนกว่าน้าเขาจะหายเข้าใจไหมฉันไม่มีเวลามาเถียงกับแกแล้วฉันจะไปทำงานแล้ว
เอาพ่อ
คือ เอกจะไปธุระก็ไปดิ น้าอยู่ได้
อยู่ได้แน่นะป้า
อยู่ได้สบายมาก
อยู่ได้ก็ดีผมจะได้ไป ไหนว่าอยู่ได้ไงป้า
อยู่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไกลไปไหม ไม่นอกรั้วเลยล่ะ เฮ้ยไม่ ล้อเล่น
ไหนบอกว่าอยู่ได้ไง
ก็อยู่ได้
อ่ะป้า พ่อซื้อข้าวต้มมาให้นะครับ
น้าต้องกินยาก่อนอาหารน่ะเอกไปดูในถุงยาให้น้าหน่อยหน้าซองมันจะเขียนเอาไว้ว่าก่อนอาหาร
ยาก็อยู่ในถาดนี่แล้วไงครับ อุ่นแล้วครับ ไม่เอาแล้วนะผมไปละ
เอ้ยเดี๋ยว เอกเอานมไปแช่ตู้เย็นเลยน้าไม่กินนม
นี่ป้า ตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยกระดูกร้าวแม่เอานมให้ผมกินทุกวันเลยพอผ่านไป2 อาทิตย์นะ ผมก็กลับมาวิ่งได้ปกติ แต่ถ้าป้าไม่กินก็ไม่เป็นไร ผมกินเอง ผมไม่อยากให้ป้าหายเร็วๆ
ขอบใจนะ
จะได้ไม่ต้องลำบากให้ผมมาดูแลอีก ไปแล้วนะครับ
อืม ทำไรอะหนูวิ
หนูเนี่ยจะถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปที่โมเดลลิ่ง
หนูวิเนี่ยนะ จริงเหรอ
จริงอะดิ นี่ โอชินก็ส่งยีแนนก็ส่ง
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับแล้ว นี่หนูวิหนึ่ง
ครับ
แม่เป็นไงบ้าง
อ๋อแม่นอนหลับอยู่ข้างบนค่ะพ่อ
ดีมากเป็นการพักผ่อนอย่างดีเฮ้ยเจ้าเอกดูแลแม่อยู่ใช่ไหม
ครับผม เออนอนอยู่นี่ครับ
เจ้าเอก เจ้าเอก
อุ๊ยอุ๊ย
โอ้ยพ่ออะไรเนี่ยกำลังหลับสบาย
หลับสบายอะไรฉันให้แกดูแลนะเขาแกมานอนอู้หลับอยู่นี้ได้ยังไง
อู้อะไรพ่อใครว่าผมอู้ วันนี้นะผมนอนอยู่นี่ทั้งวันเลยสบาย ไม่มีเสียงป้ามาบ่นด้วย
ไอ้ลูกคนนี้
โอ้โอ้คือคุณพ่อครับ
ไป
ใจเย็นๆก่อนครับ นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนครับ เออ แล้วถืออะไรมาเต็มเลยครับเนี่ย
วัตถุดิบอาหารเย็น นี่ กะเพราไข่ดาว
เขาไม่เรียกว่าวัตถุดิบมั้งคะ
ผมว่าเดี๋ยวเราไปจัดโต๊ะอาหารกันดีกว่าครับ
อ่ะไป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 
ว้าวหอมจังเลยค่ะพ่อ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
แต่หนูอยากเอาใบนี้อ่ะ
แลกกันแลกกันแลกกัน นี่ไม่สุกนะ เพื่อหัดค่ำๆไม่สุก
พี่หนึ่งมานั่งตรงนี้เร็ว
เร็วช้าอยู่ใหญ่มานี่มานี่เร็ว
กินข้าว
เราจะนั่งกินกันแบบนี้เลยอะครับคือ ผมว่า มันดูไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อะครับ
นี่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 ปึ๊บนี่ วางอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บงี้อันนี้
ขอบคุณสำหรับช้อนนะคะโอ้ยพ่อคะ
เออ
นี่เป็นการกินข้าวที่
วาง
ครับ
สบายที่สุดเลยค่ะพ่อ
นะนี่ขออนุญาต โอ้โห นี่มันใช่บ้านเราเหรอเนี่ย
ผมบอกให้เก็บตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี่ครับ
ก็หนูวีคิดว่าพวกเราเนี่ยจะรีบตื่นขึ้นมาแล้วก็มาเก็บกันก่อนนะคะ
ผมว่าเดี๋ยวเราต้องแบ่งหน้าที่กันดูแลบ้านแล้วล่ะครับ
พ่อแก่แล้วพ่อดูแลเรื่องอาหารก็แล้วกันง่ายที่สุด
โอเคได้ครับหนูวิจะทำอะไร
หนูวีต้องทำด้วยเหรอ
เอ้า
พูดหนูเป็นผู้หญิงนะ
ยิ่งเป็นผู้หญิงยิ่งควรทำเลย
แต่ว่าหนูวีเนี่ย บอบบางมากเลยนะคะ หนูวิเป็นน้องคนเล็กนะคะ หนูวิเป็นลูกสาวคนเล็กหนูวิมีร่างกายที่บอบบางและหนูวิก็อ่อนแอมากๆเลยค่ะพ่อ
แสดงแบบนี้โมเดลลิ่งไม่รับ
หนูวิดูแลเรื่องอาหารค่ะเพราะว่ามันเนี่ยสบายที่สุด
เฮ้ย ไอ้นั่นมันของพ่อ
แต่ว่าพ่อเนี่ย เป็นพ่อของหนูวิเลยนะคะ คุณพ่อของหนูวิเนี่ยจะไม่เสียสละให้ลูกสาวที่รักคุณพ่อมากขนาดนี้เลยเหรอคะ
แสดงแบบนี้โมเดลลิ่งก็ไม่รับ
พ่อครับ เอาข้าวกล่องให้ผมกล่องนึงดิหิวแล้วอะ
ลืมออกไปซื้อเดี๋ยวจัดให้ เฮ้ย ลืมไปว่าจากนี้ไปมันเป็นหน้าที่ของหนูวิแล้ว
อะไร
ใช่
เริ่มงานตอนนี้เลยเหรอคะ
ถูกต้อง
เออใช่เอกคือพวกเรากำลังแบ่งหน้าที่ดูแลบ้านกันอยู่
อืม
แกจะทำอะไรจะดูแลเสื้อผ้าหรือว่าจะล้างจาน
อืม ฮะ
ล้างจานพอล้างจานดีกว่าง่ายที่สุด
ถ้าอย่างนั้นหนูวิล้างจานดีกว่าค่ะเพราะว่ามันง่ายที่สุดค่ะ
ไม่ได้หนูวิดูแลเรื่องอาหารแล้ว
ล้างจานเนี่ยนะสบาย
งั้น พ่อดูแลเสื้อผ้าแล้วกันง่ายที่สุด
เสื้อผ้าเนี่ยแหละสบายที่สุดซักซักรีดรีด งานสะอาดสะอาด
ถ้าอย่างนั้นหนู
ไม่ต้องห้ามเปลี่ยนแปลงอีกแล้วเข้าใจไหม
แล้วแกเอกจะทำอะไร
ก็ฉันดูแลแม่แกแล้วนะเว้ย แค่นั้นพอ จบ
ก็ มันคนละเรื่องกันไม่งั้นแกต้องดูแลเรื่องความสะอาดด้วย
ก็ได้งั้นเดี๋ยวฉันจะมาดูแลเรื่องความสะอาด แต่ ไม่ดูแลป้านะเว้ย
ตกลงว่าเองไม่ต้องดูแลป้าเขาก็ได้
เออคือคุณพ่อครับ แล้วถ้าพวกเราไปเรียนไปทำงานเงี้ยครับแล้วใครจะอยู่ดูแลแม่ครับ
อืม
หนูเองค่ะ
อืม
หนูวิจะอาสาดูแลแม่เองค่ะ
แล้วเรื่องเรียนนะ
ก็ไม่ต้องไปไงคะ
อืม
ไม่ได้
ไม่ได้
แต่ว่า หนูวิเนี่ย เป็นห่วงคุณแม่ จากใจของหนูวิเลยนะคะ หัวใจดวงนี้เนี่ย มันต้องคอยดูแลคุณแม่อยู่ทุกๆวันค่ะ หนูวิเนี่ยจะหยุดเรียนเพื่อคุณแม่เลยนะคะพ่อ ค่ะพี่หนึ่ง
แบบนี้ก็ไม่รับ งั้นไอเอก แกดูแลแม่ฉันส่วนเรื่องความสะอาดเดี๋ยวฉันดูแลเอง
โอเค
อ่ะ แม่จิบน้ำชาทีหนึ่ง อ่ะ ฝีมือเราใช้ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกัน
คุณพ่อครับเดี๋ยวฝากนี้ด้วยนะครับ
ไม่มีปัญหา เฮ้ย
โห จะไหวแล้วครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เหลือตรงนี้ต้องกองหนึ่ง ครับ
เหรอ อะไรวะ รีดแล้วมันดูเหมือนยังไม่ได้รีดไงวะเนี่ยฮะ เฮ้ย
พ่อคะ
อะไรลูกอะไรลูก
หนูวิฝากพ่อรีดชุดนี้หน่อยนะคะ นี่ค่ะ หนูวิเนี่ยจะใส่ชุดนี้ ถ่ายรูปค่ะ
ไม่มีปัญหา <laughs>
คุณพ่อครับฝากนี้ด้วยครับ
ได้
รบกวนหน่อยครับ
ไม่มีปัญหา
ครับผมอันนี้ด้วยครับ
ได้
ครับผม
พ่อคะ พ่อทำอะไรกับเครื่องซักผ้าหรือเปล่าทำไมน้ำมันล้นออกมาแบบนั้นนะคะ
เฮ้ยพอลืมปิดน้ำมันไหลแล้วมันไหลโอ้แล้วเอกบอกว่าง่ายงานง่ายไม่เห็นมันยังง่ายเลยปะโถยตายแล้วมันไหล
เต็มเลยอะ นี่ รีบไปเช็ดน้ำเลยนะ รู้จักหน้าที่บ้างสิ
ใช่ดิตัวเองเอางานง่ายไปหมดแล้วนี่
เฮ้ยพี่หนึ่ง พี่หนึ่ง ได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้หรือเปล่าอ่ะ
หนูวิทำกับข้าวทิ้งไว้เหรอ
เฮ้ยเปล่า เฮ้ยพี่หนึ่งเตารีด เตารีดไหมอ่ะ
เฮ้ยเตารีด
พี่หนึ่งปิดเลยปิดเลย
ปุ่มอยู่ไหน เฮ้ยไฟดับแล้วหนูวิ
หนูวิเป็นคนชักปลั๊กเองต่างหาก
เฮ้ยมีเรื่องอะไรเกิดเรื่องอะไรขึ้นฮะแอะโวยวายอะไร
คือเนี่ยครับคือ โอ้ย
โอ้
คือ เสื้อไหมครับ
นึกว่าเรื่องอะไรใหญ่โตไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็นี่ โยนใส่กองนู้นไป
ตรงนี้คืออะไรครับ
เนี่ยกองนั้นแหละก็คือผ้าไหมอ่ะ
โอ้ย หนูวิได้เสื้อใหม่แล้วอะ เดี๋ยวหนูวิไปเอาเสื้อมาให้พ่อรีดอีกดีกว่าเฮ้ย ทำไม พ่อรีดเสื้อหนูวิไหม้น้อยจังเลยอะคะ เอาเฮ้ย พี่หนึ่ง
ฮะ
ทำไมมันเรียบร้อยอย่างเงี้ย
ก็พี่จัดไปแล้วอะดิ
นี่แล้วหนูวิจะถ่ายรูปยังไง พี่หนึ่งรู้เปล่าว่าหนูวิใช้เวลาจัดนานมากเลยนะกว่าจะได้ขนาดเนี้ย
ลกๆแบบเมื่อกี้นะจะไปสวยได้ไงแล้ว
หนูวิถ่ายรูปส่งโมเดลลิ่งนะหนูวิไม่ได้ถ่ายรูปติดบัตร โอ้ย
โอ้ย
เออ เออ แล้วคุณพ่อทำอะไรครับ
อ้าวจะพับผ้าไง
ยังไงพี่หนึ่งก็ต้องไปช่วยหนูวิจัดตามหนูวิมาเดี๋ยวนี้เลยมานี่เลยมานี่เลย
ไม่เอา เดี๋ยวพี่จะถูพื้น
มานี่เดี๋ยวนี้เลยมานี่เลยมาช่วยหนูวิจัดของ
เอ้ยโอ้โหน้ำหกเอ้ย
หนูวิ
อย่าเข้ามานะ
สภาพบ้านแย่ที่สุดตั้งแต่ที่ผมเกิดมาเลยนะครับ
แต่ยังไม่แย่ที่สุดเท่าที่พ่อเกิดมา
ฮะ ผมนึกภาพไม่ออกเลยนะเนี่ย
พ่อก็ไม่อยากจะนึกภาพเหมือนกัน เมื่อตอนนั้นนะแม่ก็คุมพ่อนะให้ทำงานนะทำความสะอาดทั้งวันทั้งคืน1 คืนเต็มเต็ม เอาไม่ใช่ดิ2 คืนเต็มเต็ม
ฮะ
คิดแล้วหยองหยอง
พอพี่หนึ่งนั่นแหละไม่ยอมดูแลเรื่องความสะอาดบ้านให้ดี
ก็คนหนึ่งเก็บคนหนึ่งทำรก มันจะไปสะอาดได้ยังไง
เฮ้ย นี่มันเกี่ยวอะไรกับหนูวิเนี่ยหนูวิไปทำรกตอนไหน
แล้วเมื่อวานใครเตะถังน้ำหก
หนูวิไม่ได้ทำรก หนูวิทำเปียกต่างหาก
วันนี้มีอะไรกินบ้างเนี่ย
เออจริงด้วยสิหนูวิ
เฮ้ย หนูวิลืมซื้อข้าวมา
ฮะ หนูวิว่าไงนะ
ก็ว่าลืมซื้อข้าวมาค่ะพอไม่มีข้าว ก็หนูวิลืมอ่ะ ชีวิตหนูวิเนี่ยมันมีอะไรให้คิดตลอดเวลาเลยนะคะโอ้หนูวิจะไปจำอะไรได้ทุกเรื่องได้ยังไงคะ
หนูวิ ไปซื้อเลยไปเลย
ใช่ใช่
ไปเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เอาแล้วหนูเหนื่อยแล้วหนูเหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว
ไป ไปซื้อเดี๋ยวนี้เลย
ไป
เราทำกินกันเองไหม
ได้งั้นหนูวิไปทำเลย
พ่อลงมือเลยค่ะ
โอเคหนึ่งลุย
ฮะ
ตกลงไม่มีใครทำใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
หนูวิว่าเราไปตามแม่ดีกว่า
เฮ้
ว้าย
ยไม่ได้ไม่ได้เลยหนูวิแม่กำลังขาหักอยู่
พ่อคะพ่ออุ้มแม่ลงมาข้างล่างไหวไหมคะ
เฮ้ย คือพี่ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นแม่กำลังป่วยอยู่จะทำอะไรแบบนี้ได้ยังไง
ก็แม่เขาขาหักอะแต่หนูวิว่าแขนแม่เนี่ยยังใช้การได้อยู่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยหนูวิไม่ได้ลงมาเดี๋ยวนี้เลยหนูวิ
โอ้
หนูวิลงมา
แม่คะคือพวกเรา
ไม่ได้นะหนูวิ
นิดเดียวนะพี่หนึ่ง เฮ้ยนี่มันกี่โมงแล้วจะไปซื้อข้าวที่ไหนทันเราตอนเนี้ย
คือ แม่เขาป่วยอยู่
ก็แค่กระดูกร้าวเอง ทำอาหารได้อยู่ หรือว่าพี่หนึ่งจะให้หนูวิทำ
เออ โอเคโอเค ขึ้นไปตามแม่ก็ได้
แม่คะ แม่
เป็นไงยายวิ
มื้อนี้เรา อดข้าวกันก็ได้เนอะ พี่หนึ่งอะอ้วนแล้วไม่ต้องกินหรอก
จ้ะ ตื่นแล้วเหรอ หลับคาแม่มองทั้งพี่ทั้งน้องเลย
พี่
หืม
พี่กินอะไรอ่ะ เฮ้ย หนูขอกินหน่อยนะ
ข้าวต้มพี่ทำเอง เอาดิ
หนูกินน้ำเปล่าดีกว่า
เช็ดเลยเยวิเช็ดเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยเดี๋ยวก่อนก็ได้
เดี๋ยวอะไรเช็ดเดี๋ยวนี้เลยเยวิเกิดมีใครเดินมาลื่นล้มขาหักอีกจะทำยังไง หืม ฉันต้องดูแลรู้ไหมเหนื่อยฉัน
จะสังขยาจะแยมหรือน้ำพริกเผาถึงยังไงรสมันไม่เหมือนกันเลย จะคลุกจะเคล้าจะเอามาทาคงจะไม่เสียหาย เพราะใครๆก็รู้ว่ามันต่างกัน
พี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่ง พี่หนึ่งตื่นแล้วมากินข้าวต้ม
ชิมแล้วไม่ค่อยถูกใจ
นี่แล้วอร่อยมาก
ค่อยๆใช้คอยปรุงต่อไป อาจได้รสดีๆหลายอย่าง แตกต่างหลากหลาย ดังลูกไม้ที่มาต่างกันกระดอกผลนาเผ่าพันธุ์ถึงแม้ต่าง ทุกๆดอกก็สวยดีต่างจิตต่างคน ต่างเหตุผลทุกคนก็มี ต่างเส้นทางใครก็อยากไปดีถึงแม้แปลกก็แค่ต่าง แต่ทุกทางก็งดงาม จะฉันจะเข้าใจใครที่ถูกใจเธอ ทุกวันแรกที่เจอไม่เหมือนกันเลย จะคบจะหาแค่มองในตามันก็คงไม่รู้ แม้จะยังไม่ใช่อย่างที่เธอหา
ถูไปเลย ทำเร็วๆได้เสร็จสักทีงานบ้านอ่ะ
ดูแล้วไม่ค่อย
ผมว่าพักกินข้าวกลางวันก่อนไหม
ฉันเอาข้าวต้มนะร้านประจำที่คุณเคยซื้อมา
เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวข้าวต้มอะไรนะคุณ
อ้าว ก็เอกเขาบอกว่าข้าวต้มอ่ะร้านประจำที่คุณซื้อมาให้ฉันกินทุกวันไง ร้านนั้นแหละอร่อยดี
ฮะ
นี่ อย่าบอกนะว่าคุณไม่ได้ซื้ออ่ะ
เปล่าเนี่ย
ฮะ ก็เอกเขาบอกอย่างนั้นนะ
คำถามท้ายละคร แคลเซียมเสริมสร้างกระดูก มีมากในอาหารชนิดใด 1. นม ผักใบเขียวและถั่วต่างๆ 2. เนื้อหมูและเนื้อไก่ ผู้ที่ตอบถูก 5 ท่านแรกจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ ส่งคำตอบได้ที่ sitcom@thaipbs.or.th ประกาศผู้ได้รับของที่ระลึกทาง Facebook ซิทคอมลูกไม้